โคกหนองนาโมเดลคืออะไร โคกหนองนาเป็นต้นแบบที่นำมาใช้บริหารจัดการน้ำ และพื้นที่การเกษตรผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนต่างๆ เช่น พื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัย พื้นที่สำหรับแหล่งน้ำ พื้นที่สำหรับเพาะปลูก พื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์และอื่นๆ การแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ นี้อาจจะแตกต่างกันไปตามความต้องการของเจ้าของพื้นที่ และความเหมาะสมของสภาพภูมิศาสตร์และสังคมนั้นๆ และเพื่อให้ง่ายในการอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจแนวคิด หลักการวิธีการบริหารจัดการน้ำ และพื้นที่การเกษตรนี้จึงเรียกต้นแบบนี้ว่าโคกหนองนาโมเดล โดยที่มาที่ไปของคำว่า โคกหนองนาโมเดล มาจากส่วนหลักๆที่ประกอบกันในพื้นที่ดังนี้ คำว่าโคก ในพื้นที่หมายถึงพื้นที่เพาะปลูก สร้างที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ หนอง หนองหมายถึงแหล่งน้ำในพื้นที่ ทั้งแหล่งน้ำที่ขุดขึ้นมาใหม่ หรืออาจเป็นแหล่งน้ำเก่าที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ รวมไปถึงคู คลอง ร่องน้ำต่างๆ ก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำเช่นกัน นอกจากหนองจะเป็นแหล่งน้ำไว้ใช้ในพื้นที่แล้ว ก็สามารถใช้เลี้ยงสัตว์น้ำได้อีกด้วย นา นาหมายถึงพื้นที่ทำนา เพราะอาหารหลักของคนไทยก็คือข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวและอื่นๆ โคกหนองนาโมเดลจึงเป็นคำที่ทำให้เห็นภาพถึงพื้นที่ที่ประกอบไปด้วยการเพาะปลูกพืช มีแหล่งน้ำในพื้นที่สำหรับใช้อุปโภคบริโภค และที่อยู่อาศัย แต่อย่างไรก็ตามส่วนประกอบต่างๆในพื้นที่อาจจะแตกต่างกันไปตามความต้องการของเจ้าของพื้นที่ โคกหนองนาโมเดล เป็นต้นแบบที่นำมาใช้บริหารจัดการน้ำและพื้นที่การเกษตรผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนต่างๆ เช่น พื้นที่สำหรับอยู่อาศัย พื้นที่สำหรับแหล่งน้ำ พื้นที่สำหรับเพาะปลูก พื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ และอื่นๆ การแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆนี้อาจจะแตกต่างกันไปตามความต้องการของเจ้าของพื้นที่ และความเหมาะสมของสภาพภูมิศาสตร์ และสังคมนั้นๆ เช่น บางคนอาจจะไม่ได้ต้องการเลี้ยงสัตว์ หรือบางคนอาจจะไม่มีแหล่งน้ำ บางคนอาจจะไม่ได้ต้องการทำนา และอาจจะแตกต่างกันไปตามสภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่นั้นๆก็ได้ นอกจากโคกหนองนาแล้วยังมีส่วนประกอบอื่นๆที่เป็นรายละเอียดของโมเดลนี้อีก เช่น คลองไส้ไก่ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง หลุมขนมครก ฝาย ประเด็นโคกหนองนาโมเดลสามารถบริหารและจัดการน้ำได้อย่างไร น้ำฝนที่ตกมาในทุกๆปีช่วงหน้าฝน ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีค่ามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ไม่ใช่หลุมน้ำ เช่น ภาคอีสาน หรือภาคเหนือ ที่เป็นพื้นที่เนินเขา หลายพื้นที่ที่ทำการเกษตรไม่ได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำสาธารณะแม่น้ำหรือลำคลองที่สามารถเอาน้ำมาใช้ในพื้นที่ของตนเองได้ และต่อให้มีแหล่งน้ำสาธารณะก็ไม่สามารถเอาน้ำมาใช้ได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะหลายพื้นที่ที่เป็นที่ดอนหรือที่เนินเขา ดังนั้นจึงมองเห็นว่าแหล่งน้ำนอกพื้นที่ของเรานั้นเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ไม่สามารถจะไปจัดการอะไรให้มากนัก เพราะเป็นพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกันของทุกคน แต่ถ้าเรามีแหล่งน้ำในพื้นที่ตนเอง เป็นของตนเองสามารถบริหารจัดการได้เต็มที่ก็สามารถคาดการณ์หรือประมาณการน้ำที่มีอยู่ เพื่อให้พอเพียงกับความต้องการในพื้นที่ของตนเองได้ไม่ยาก หรืออาจจะช่วยให้เราวางแผนการปลูกพืชเพื่อให้เหมาะสมกับน้ำที่มีได้อย่างเหมาะสม ดังนั้นจึงต้องกักน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในช่วง 7 เดือนที่เป็นหน้าร้อนหรือหนาว การกักน้ำของโคกหนองนามี 3 วิธีคือ เก็บน้ำไว้บนโคกโดยการปลูกป่า เมื่อฝนตกลงมาน้ำฝนจะถูกชะลอ ให้ไหลช้าลง จึงมีเวลาที่จะซึมไปในดินมากขึ้น รากของต้นไม้จะช่วยอุ้มน้ำไว้ในดิน และในพื้นที่ควรจะปลูกพืชให้หลากหลาย เพื่อสร้างความหลากหลายของระบบราก เก็บน้ำไว้ในหนอง ก็เหมือนเป็นการกักเก็บน้ำในแหล่งน้ำทั่วไป ในกรณีที่เป็นแหล่งน้ำขุดขึ้นมาใหม่ ต้องมีการคำนวณปริมาตรน้ำที่สามารถเก็บไว้ในหนอง เพื่อให้พอใช้งาน โดยขุดให้หนองหรือสระน้ำมีรูปร่างอิสระ คดโค้งเลียนแบบธรรมชาติ เพื่อเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกริมน้ำ และขุดให้มีความลึกหลายระดับ เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้ เก็บน้ำไว้ในนา โดยยกคันนาให้สูงและกว้าง สามารถเก็บน้ำไว้มากที่สุด เป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้เรายังสามารถปลูกพืชผักไว้บนคันนาได้อีกด้วย โคกหนองนาเหมาะกับใคร และพื้นที่แบบไหน โคกหนองนาโมเดลเป็นหลักการพื้นฐานที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกคนทุกพื้นที่ แต่อาจต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องเพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม ทั้งหมดนี้เป็นหลักการที่มาที่ไปของโคกหนองนาโมเดล ที่จะใช้เป็นตัวช่วยในการบริหารจัดการน้ำและพื้นที่ทางการเกษตร เพื่อลดความเสี่ยงด้านต่างๆ เช่น ปัญหาเรื่องน้ำ ปัญหาการเพาะปลูก และช่วยให้บริหารจัดการกิจกรรมต่างๆ ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อได้ทำความเข้าใจโคกหนองนาโมเดลนี้กันแล้ว ถ้าอยากจะปรับพื้นที่ของเราโดยใช้แนวคิดของโคกหนองนาโมเดลขั้นตอนต่อไปคือ ต้องมีการออกแบบโคกหนองนาโมเดลกันก่อน ซึ่งหลักการออกแบบพื้นที่นี้จะอยู่บนพื้นฐานของการออกแบบภูมิทัศน์ Landscape Design ถ้ามีความรู้ความเข้าใจเรื่องภูมิทัศน์พื้นฐาน และการทำเกษตรมาบ้างก็สามารถออกแบบโคกหนองนาโมเดลได้อย่างไม่ยาก
จุดประสงค์ในการ อบรมนั้นนะคะ จะเห็นว่าในเรื่องของ ข้อที่หนึ่งเลยคือเรื่องของการพัฒนาตนเองนะคะ อันนี้คงไม่ต้องอธิบายเพราะว่าคุณวรชิตได้ทำให้ทุกท่านเห็นแล้วนะคะว่า เปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ แล้ว เป้าหมายในชีวิตเห็นที่จะมุ่งไปต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวนี้ไม่ว่ายน้ำแบบไม่มีทิศทางละตอนนี้ขึ้นเรือพร้อมที่จะขึ้นถึงฝั่งแล้วก็ไปทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของตนเองแล้วก็ครอบครัวและสังคมมีความสุขต่อไปนะคะ ซึ่งตามแนวพระราชดำริแล้วอย่างที่บอกที่ท่านได้บอกไว้เลยว่า เงินไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตนะคะ เงินไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตเมื่อเราคิดแบบนี้มันก็จะไม่มีความทุกข์ที่จะต้องไปหาเงิน แต่ให้เงินวิ่งมาหาเราใช่ไหมคะ ถ้าเรามีโคกหนองนาเงินก็วิ่งมาหาเรานะคะ ความสุข ก็จะเกิดขึ้นในตัวเรา แล้วก็ได้แบ่งออกไปนะคะ ได้แบ่งปันออกไป อันนี้คือจุดมุ่งหมาย อย่างสำคัญยิ่งในเรื่องของ การฝึกอบรมโครงการในพระราชดำรินี้นะคะ ก็คือเรื่องของการพัฒนาตนเอง และข้อที่สองที่ จะเห็นได้ชัดจากคำบอกเล่านะคะ ก็คือเมื่อทำไปแล้วเนี่ย ครูพาทำก็ไม่ทิ้ง ทางเรือนจำก็ไม่ทิ้งนะคะ แล้วก็แน่นอนพระองค์ท่านก็มีสายพระเนตรพระกรรณถึง แล้วก็มีพี่ๆครูพาทำจิตอาสานะคะ ทุกท่านที่ลงไปช่วยกันและที่สำคัญอันนี้น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งถ้าดูจากเสื้อแล้ว ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเสื้อของโคกหนองนาต้อง มีหรือยังคะ?